ชนาธิปมีความสุขมากได้ซ้อมกับคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้ว แข้งดังต้อนรับเป็นอย่างดี ยิ้มแย้มแจ่มใสปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ โค้ชโอนิกิติวเข้ม ดามิยาวโคบายาชิแซวตลอดดูแล้วอบอุ่นสุดๆ ลุ้นประเดิมเกมแรกกับอุรุวะในฟูจิซีล็อกซุปเปอร์คัพ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ไปพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยที่ล่าสุดได้ทำการพ้นจากการกักตัวและได้ฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่อย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปพูดถึงการฝึกซ้อมของพี่เจชนาธิปกันหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้าง มีนักเตะคนไหนที่เข้ามาเล่นกับพี่เจชนาธิปบ้าง และบรรยากาศในทีมฟรอนตาเล่เป็นไงคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเต็มอิ่มและก็จัดเต็มติดตามให้ดีจนถึงจนจบคลิปนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ถึง 100,000 sub เมื่อไหร่ มีเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทย และเสื้อฟุตบอลไทยลีก มาแจกให้กับคุณผู้ชมร่วมๆ10 รางวัลรอติดตามนะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ มาจัดเต็มเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับกัปตันทีมชาติไทยที่ล่าสุดเนี่ยพ้นจากการกักตัวเป็นที่เรียบร้อย และได้ไปฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่อย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้วนะครับ มาพูดคุยกันแบบจัดเต็มนะครับ แต่ก่อนจะไปดูบรรยากาศการฝึกซ้อมของพี่เจกับทีมใหม่ของเขาเนี่ยผมมีเรื่องราวที่มาฝากแฟนฟุตบอลชาวไทย และแสดงเห็นว่าพี่เจชนาธิปมืออาชีพสุดๆ และไม่แปลกใจเลยว่าที่เขาไปได้ไกลขนาดนี้ไปอยู่กับทีมที่ดีที่สุดในฟุตบอลเจลีกพร้อมกับมีค่าตัวเป็นร้อยล้านนะครับที่สุดของนักฟุตบอลไทยนะครับคือในช่วงที่พี่เจชนาธิปเขากักตัวเนี่ยแน่นอนนะครับการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันก็จะต้องมีการ train ตลอดเพื่อให้สภาพร่างกายพร้อมพอกักตัวเสร็จก็จะมาฝึกซ้อมกับทีมได้เลยแบบไม่เป็นปัญหานะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นการเปิดเผยจากสปอร์ตเทคโปนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลพี่เจชนาธิป train ต่างๆในช่วงเวลาที่พี่เจกักตัวเขาออกมาเปิดเผยว่าในช่วงที่ชนาธิปเนี่ยต้องกักตัว 10 วันที่ญี่ปุ่นก่อนจะไป pre-season กับฟรอนตาเล่ที่แคมป์โอกินาวาเนี่ย แน่นอนทางสโมสรฟรอนตาเล่จะส่งโปรแกรมมาให้ชนาธิปทำในช่วงกักตัวแต่ด้วยความที่ชนาธิปก็คือชนาธิปที่มีทักษะความคิดของนักกีฬามืออาชีพชนาธิปต้องการให้ร่างกายของเขาพร้อมที่สุดเมื่อไปถึงสโมสรใหม่นะครับทางสปอร์ตเทคโปเนี่ยเขาจึงนัดทำโปรแกรมออนไลน์กันทุก 6 โมงเย็นในทุกๆวันที่เขากักตัวเพื่อทำให้ร่างกายของชนาธิปพร้อมที่สุดเท่าที่ทำได้ซึ่งบางวันเนี่ยเขาบอกว่าพี่เจเนี่ยก็ต้องทำโปรแกรมจากสโมสรบางวันติดสัมภาษณ์แต่พี่เจก็ไม่เคยที่จะนัดให้เวลาชนกับการซ้อมออนไลน์หรือในวันที่เขาหรือโค้ชติดงานไม่สะดวกชนาธิปก็จะฝึกซ้อมด้วยตัวคนเดียวตลอด 10 วันชนาธิปเขาพูดว่า พรสวรรค์มีวันหมดไปแต่พรแสวงไม่มีที่สิ้นสุดจะผ่านมากี่ปีค่าตัวของเขาจะสูงขนาดไหนหรือจะดังแค่ไหนเขาไม่เคยลืมประโยคที่เขาพูดไปเมื่อตอนที่ผ่านมานะครับโอ้โหนี่ครับแสดงให้เห็นว่านี่ครับ mindset และทัศนคติของพี่เจชนาธิปทำให้เขาไปได้ไกลจริงๆนะครับคือเขากักตัว10วันเนี่ยเขาฝึกซ้อมหนักมากนะครับในการ train ต่างๆทั้งโปรแกรมจากสโมสรและโปรแกรมเพิ่มพิเศษที่เขาต้องการเนี่ยเห็นไหมครับว่าเนี่ยแหละการที่จะก้าวไปสู่ระดับท็อปเนี่ย mindset วิธีคิดและความเป็นมืออาชีพต้องมีสูงนะครับผมบอกเลยว่านักฟุตบอลไทยควรเอาพี่เจชนาธิปเป็นตัวอย่างจริงๆถ้าอยากจะพัฒนาไปสู่ระดับเอเชียนะครับนี่แหละพี่เจชนาธิปสุดยอดจริงๆนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ Sport Tech Pro นำมาเปิดเผยนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็ทำให้นักฟุตบอลไทยสามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้ครับจากนั้นไปพูดถึงการฝึกซ้อมวันแรกของพี่เจชนาธิปกับต้นสังกัดใหม่อย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่กันหน่อยนะครับหลังจากที่เขากักตัวเสร็จเนี่ยเขาก็เดินทางไปที่แคมป์โอกินาวาไปร่วมซ้อมกับฟรอนตาเล่เลยนะครับคือฟรอนตาเล่ในช่วงเก็บตัวเนี่ยเขาจะฝึกซ้อมกัน2ช่วงช่วงเช้ากับช่วงบ่ายแต่วันนี้พี่เจไปไม่ทันช่วงเช้าเพราะเพิ่งกักตัวเสร็จก็ได้ซ้อมช่วงบ่ายกับทีมฟรอนตาเล่นะครับและผมจะพูดอย่างนี้ว่าในช่วง pre-season ของทีมฟุตบอลเจลีกเนี่ยเวลาเขาไปเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกันเนี่ยเขาจะมีซ้อมกันแบบ2 session นะครับเช้ากับเย็นซัปโปโรก็เป็นอย่างนี้นะครับเขาจะฝึกซ้อมให้แบบเข้มข้นเลยเพื่อให้นักเตะใหม่ปรับตัวได้แล้วก็เพื่อให้นักเตะในทีมทุกคนเนี่ยมีสภาพความฟิตพร้อมที่จะลงสนามในฟุตบอลเจลีกฤดูกาลใหม่และผมบอกเลยว่าซ้อมช่วง pre-season ของฟุตบอลเจลีกมันเป็นการซ้อมที่หนักมากจริงๆแต่มันเป็นประโยชน์สำหรับทีมแล้วก็นักเตะอย่างมากทีมไหนซ้อมหนักทีมนั้นจะพร้อมอย่างมากในช่วงเปิดซีซั่นนะครับซึ่งพี่เจชนาธิปก็มาทันในช่วงบ่ายแล้วก็ซ้อมกันแบบจัดเต็มนะครับพอไปถึงแคมป์โอกินาวาเนี่ยโอ้โหนักเตะฟอนตาเล่ก็ออกมาต้อนรับพี่เจชนาธิปเป็นอย่างดีโดยเฉพาะเลอันโดรดามิยาวนะครับเป็นนักเตะที่พี่เจชนาธิปรู้จักอยู่แล้วแล้วก็แซวกันบ่อยๆใน IG ส่วนตัวแล้วก็เจอกันในสนามนะครับนี่ครับดามิยาวต้อนรับพี่เจชนาธิปด้วยตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปลงด้วยทางฝั่งฟอนตาเล่เขาก็ถ่ายรูปมาให้แฟนฟุตบอลชาวไทยได้เห็นนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นอย่างมากจากนั้นพี่เจเขาก็ไปแนะนำตัวกับนักเตะในทีมฟอนตาเล่นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็การฝึกซ้อมของทีมฟอนตาเล่ก็มีไลฟ์สดนะครับทั้งจากคาวาซากิฟอนตาเล่ในเพจอย่างเป็นทางการของเขาแล้วก็จากทางเพจเจลีกนะครับคนดูเยอะมากๆและผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ฟุตบอลเจลีกเนี่ยในช่วง pre-season หลายๆทีมดังนะครับ เขาจะไปเก็บตัวที่แคมป์ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะครับพวกโอกินาวาคุมาโมโตะเพราะสภาพอากาศแถวนั้นเนี่ยมันอบอุ่นนะครับ ซัปโปโรเนี่ยไปบ่อยพี่เจก็ไปกับซัปโปโรตลอดเช่นเดียวกับฟรอนตาเล่ครั้งนี้ก็มาเก็บตัวที่โอกินาวานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ สภาพสนามหรือบรรยากาศเนี่ยพี่เจเขาคุ้นชินอยู่แล้วเพราะเขาก็ไปอยู่กับซัปโปโรบ่อยและซัปโปโรเนี่ยเป็นทีมที่มา pre-season ในตอนใต้ของญี่ปุ่นทุกปีนะครับเพราะว่าซัปโปโรซ้อมไม่ได้มันหนาวแต่ฟรอนตาเล่เนี่ยมาซ้อมบ่อยๆและจากนั้นก็พอใกล้เข้าสู่ฤดูกาลก็ไปที่คาวาซากิแล้วเพราะว่าอากาศที่คาวาซากิเนี่ยมันไม่หนาวเท่าที่ซัปโปโรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการปรับตัวไม่น่าห่วงในเรื่องของสภาพอากาศสภาพสนามต่างๆนะครับจากนั้นการฝึกซ้อมแน่นอนนะครับพี่เจชนาธิปเขาก็ เรียกได้ว่าปรับตัวได้ไวแล้วก็สนิทกับเลอันโดดามิเยานะครับแล้วก็แก๊งนักเตะบราซิลก็เข้ามาพูดคุยกับพี่เจชนาธิปตลอดนะครับแล้วก็มีพี่มิวอดีตล่ามของพี่อุ้มที่มาทำงานเป็นล่ามให้กับพี่เจชนาธิปที่ฟรอนตาเล่ก็ยืนข้างกายพี่เจตลอดนะครับเรียกได้ว่าไม่ห่างกันเลยเป็นเงาตามตัวกันเลยนะครับเพื่อให้พี่เจได้ปรับตัวแล้วก็สื่อสารกับนักเตะญี่ปุ่นเอาจริงๆพี่เจเขาก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้ฟังได้นะครับแต่จะแบบฟังแบบลึกซึ้งคำยาวๆขนาดนั้นเนี่ยยังต้องใช้ล่ามนะเพราะภาษาญี่ปุ่นเนี่ยยากแต่พี่เจเขาก็ฟังออกและสามารถคุยกับนักเตะฟรอนตาเล่ที่เป็นญี่ปุ่นได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับดูจากภาพการฝึกซ้อมต่างๆนะแล้วก็การฝึกซ้อมเนี่ยก่อนจะเริ่มการฝึกซ้อมตามธรรมเนียมนะครับก็เขาก็ต้องให้นักเตะใหม่มาทักทายซึ่งนักเตะใหม่ที่ฟรอนตาเล่เขาดึงตัวมาเนี่ยทัตสึกิเซโกะอะไรเขาก็ได้มีการทักทายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาเพราะฟรอนตาเล่เนี่ยเขาเข้าแคมป์ pre-season เป็นวันที่3นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่พี่เจชนาธิปมาวันแรกเขาก็ได้มีการทักทายเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับออกไปพูดถึงเรื่องของเป้าหมายในการมาอยู่กับฟรอนตาเล่ให้กับนักเตะของทีมฟรอนตาเล่ฟังนะครับพี่เจเขาก็บอกว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาอยู่กับฟรอนตาเล่และกำลังจะได้ร่วมประสานงานกับนักเตะทุกคนเพราะเขารู้ว่าฟรอนตาเล่อุดมไปด้วยคุณภาพนักเตะระดับสูงอย่างมากเขารู้สึกภูมิใจที่ได้มาเล่นที่นี่ก็พี่เจเขาบอกว่าเขามาที่ฟรอนตาเล่เนี่ยเป้าหมายใหญ่ก็มาเพื่อที่อยากจะเป็นแชมป์และจะทำอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะพาฟรอนตาเล่เป็นแชมป์ให้ได้ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยพอพี่เจพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหนักเตะฟรอนตาเล่ก็ปรบมือกันเต็มที่เลยนะครับแล้วก็มียูโคบายาชินะครับสุดยอดศูนย์หน้าระดับตำนานของฟรอนตาเล่นะครับที่ยังค้าแข้งอยู่ก็ยิ้มแล้วก็ปรบมือให้กับชนาธิปแล้วเขาก็บอกว่าน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นก็มีอากิฮิโร่เอียนางะนี่ก็เป็นนักเตะตัวเก่งของฟรอนตาเล่ก็เข้ามาทักทายพี่เจชนาธิปจากนั้นเขาก็มีธรรมเนียมการรับน้องนะครับพี่เจต้องวิ่งฝ่าอุโมงค์นักเตะฟรอนตาเล่และนักเตะฟรอนตาเล่เขาก็เอามือมาจับพี่เจชนาธิปเป็นภาพที่น่ารักอย่างมากเป็นวัฒนธรรมของทีมฟรอนตาเล่และก็ทีมฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับ พอพี่เจวิ่งผ่านอุโมงค์เสร็จเนี่ยโอ้โหก็ยิ้มตลอดเป็นภาพที่ดูแล้วมีความสุขนะครับพี่เจเนี่ยเขายิ้มตลอดแล้วก็ทักทายกับนักเตะฟรอนตาเล่ทุกคนแบบเป็นกันเองอ่ะทำให้เขาเนี่ยผมว่าได้ใจนักเตะฟรอนตาเล่ระดับหนึ่งแล้วเพราะเขาเป็นคนที่น่ารัก friendly และยิ้มง่ายอันนี้คือจุดเด่นของพี่เจชนาธิปที่ทำให้เขาเป็นที่รักของฟุตบอลญี่ปุ่นฟุตบอลเจลีกนะครับส่วนการฝึกซ้อมในวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าพี่เจเพิ่งมาส่วนใหญ่เนี่ยทางโค้ชอย่างโทรุโอนิกิเขาจะให้พี่เจชนาธิปเน้นฟื้นฟูร่างกายเพราะเพิ่งพ้นจากการกักตัวยังไม่ได้ลงทีมกับทีมแบบเต็มที่นะครับแล้วก็ในช่วงที่ทำการวอร์มร่างกายเนี่ยพี่เจชนาธิปเขาก็มีคู่หูคนใหม่คนนั้นที่มาร่วมวอร์มร่างกายกับพี่เจชนาธิปคือเทนมิยากินะครับคนนี้เป็นดาวรุ่งลูกครึ่งญี่ปุ่นเมียนมานะแล้วก็เป็นทีมชาติญี่ปุ่นชุดเยาวชนปีที่แล้วเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นพอสมควรแล้วก็ทำได้ดียิงประตูได้ด้วยสำหรับเทนมิยากินะครับก็เป็นภาพที่น่ารักอย่างมากก็เป็นคนที่มีเชื้อสายอาเซียนเหมือนกันด้วยสำหรับเทนมิยากินะครับส่วนการฝึกซ้อมการเล่นลิงชิงบอลเนี่ยหรือการลงอะไรต่างๆเนี่ยพี่เจเขาอยู่ในวงเดียวกับยาสุโตะวากิซากะนะครับนี่ก็เป็นกองกลางฝีเท้าดีอีกหนึ่งคนของฟอนตาเล่แล้วก็มีเคียวเฮโนบริซาโตะนี่ก็เป็นแบ็กซ้ายตัวหลักโนบริซาโตะเนี่ยพูดคุยและหยอกล้อกับพี่เจชนาธิปแบบเป็นกันเองมากนะครับดูแล้วก็น่าประทับใจสุดๆแล้วก็อีกหนึ่งคนคือยูโคบายาชินะครับก็อยู่ในวงที่เจ๋งมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมนั่งดูทางฝั่งของฟอนตาเล่ซ้อมเนี่ยเพลินมากเลยคุณผู้ชม และผมขออภัยที่ผมไม่สามารถนำวิดีโอจากทีมฟอนตาเล่มาได้นะครับเพราะว่าต้องให้เกียรติเขาถ้าเกิดอยากจะไปดูวิดีโอแบบจัดเต็มเนี่ยคุณไปดูทางเพจเจลีกแล้วก็เพจคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับผมไม่อยากเอามาเพราะว่ามันเป็นแบบลิขสิทธิ์ของเขาก็ขออภัยที่เป็นภาพนิ่งแต่ผมมาบรรยายมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆแล้วกันนะครับโดยการฝึกซ้อมของพี่เจในวันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับเขาไม่ได้ฝึกซ้อมหนักอะไรมากแล้วก็ได้ลงไปเล่นลิงชิงบอลแล้วก็จ่ายบอลกับนักเตะฟอนตาเล่ผมดูลิงของฟอนตาเล่เนี่ยบอกเลยว่าเท้าสู่เท้าแม่นยำจริงๆครับคือฟอนตาเล่เนี่ยเขาเป็นทีมที่ขึ้นชื่อในเรื่องของ basic การจับบอลพื้นฐานการจ่ายบอลเนี่ยแน่นเปรี้ยที่สุดในฟุตบอลญี่ปุ่นผมเนี่ยเคยไปเข้าแคมป์เก็บตัวกับซัปโปโรมาปี 2018 ปีที่ผมไปอยู่กับพี่เจชนาธิปที่ซัปโปโรไปตามทำข่าวพี่เจเนี่ยเป็นครึ่งปีเนี่ยที่ซัปโปโรเนี่ยถ้าใครไม่เชื่อเข้าไป IG ผมต้อง.ภานุวัฒน์.9ผมเคยไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมาจริงๆนะครับแล้วก็ได้ดูการฝึกซ้อมของซัปโปโรมาแบบเต็มที่ดู ตลอดอะ คืออย่างซัปโปโรเนี่ยเขาเปิดให้คนผู้ชมเข้าไปดูเต็มที่แต่ฟอนตาเล่เนี่ยให้เปิดแค่ดูช่วงแรกนะครับการฝึกซ้อมเนี่ยโอ้โหต้องยอมแล้วว่าพื้นฐานของฟอนตาเล่ดูดีจริงๆครับบอลเท้าสู่เท้าจ่ายกันละเอียดมากแล้วก็เล่นกันเร็วแทบจะไม่พลาดเลยนะครับซึ่งพี่เจผมดูจากการเล่นลิงของเขาเนี่ยผมว่าปรับตัวได้ไวเพราะทักษะการเล่นฟุตบอลของพี่เจแบบพื้นฐาน basic เนี่ยเขาแน่นอยู่แล้วนะครับและเป็นสิ่งที่ฟอนตาเล่ตัดสินใจดึงมาเพราะว่าทักษะของพี่เจแน่นจับบอลแทบไม่มี พลาดจ่ายบอลก็ดีแล้วก็ทำอะไรแบบ ปรับตัวได้ไวอ่ะกับทีมแต่แค่ว่าอันนี้เป็นการฝึกซ้อมแบบเริ่มต้นเขายังไม่ไปลงรายละเอียดแท็กติกมากนะครับพอเขาฝึกซ้อมลิงชิงบอลหรือวิ่งอะไรต่างๆเสร็จเนี่ยโทรุโอนิกิเขาก็ให้พี่เจชนาธิปเนี่ยได้ดูการฝึกซ้อมโดยมีโค้ชผู้ช่วยโอนิกิอย่างซิโนดะให้มาติวพี่เจชนาธิปว่าการฝึกซ้อมของฟรอนตาเล่จะเป็นยังไงแล้วก็มีพี่มิวคอยอธิบายนะครับเป็นอย่างนี้ทุกคนแหละเวลานักเตะใหม่มาซ้อมกับทีมใหม่วันแรกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับต้องดูการฝึกซ้อมของเพื่อนร่วมทีมก่อนและดูเสร็จวัน2วันหลังจากนั้นก็จะฝึกซ้อมแบบเต็มที่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแต่ดูจากสีหน้าแววตาของพี่เจชนาธิป สังเกตเลยว่าเขาตื่นเต้นและมีความสุขเพราะนี่มันคือ challenge ครั้งใหญ่ในชีวิตอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่เชื่อเถอะเขาไปตรงนั้นเนี่ยเขาพร้อมจะทุ่มเทอย่างเต็มที่และมาตรฐานของฟรอนตาเล่เนี่ยมันทำให้พี่เจชนาธิปมีความกระหายเพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยเท่าแน่นอนนะครับพอซ้อมเสร็จนะครับพี่เจชนาธิปเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของญี่ปุ่นแล้วก็สื่อของคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับเกี่ยวกับการฝึกซ้อมวันแรกพี่เจเขายอมรับนะครับว่าเขาตื่นเต้นอย่างมากกับการฝึกซ้อมวันแรกกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมนี้อุดมไปด้วยนักเตะคุณภาพท็อปที่สุดของฟุตบอลเจลีกแล้วนะครับทุกคนมีความกระหายที่อยากจะประสบความสำเร็จเขาบอกว่านี่คือ challenge ใหม่ในชีวิตของเขาเลยการฝึกซ้อมวันแรกนี่ก็ได้มีการแนะนำตัวกับเพื่อนร่วมทีมไปแล้วนะครับทุกคนก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีตั้งแต่ที่สนามบินจนถึงที่แคมป์โอกินาวาทำให้เขารู้สึกประทับใจและรู้สึกมีความสุขจริงๆเลยนะครับการย้ายมาอยู่กับฟรอนตาเล่พี่เจยืนยันว่าเป้าหมายของเขาคือการเป็นแชมป์ฟุตบอลเจลีกและเขาพร้อมที่จะทำเต็มที่สุดความสามารถเพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้นะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของพี่เจชนาธิปได้รับความสนใจสุดๆนะครับสื่อญี่ปุ่นรอสัมภาษณ์เยอะจริงๆเป็นบรรยากาศที่สุดยอดนะครับโอ้โหดูไปก็มีความสุขไปผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้ดูการฝึกซ้อมของพี่เจชนาธิปในวันนี้ดูไปก็ยิ้มไปแบบกับผมและอย่างนะครับกระแสแค่การฝึกซ้อมของพี่เจกับฟรอนตาเล่คนดูเป็นหมื่นสองหมื่นครับแล้วคุณคิดภาพเวลาที่พี่เจลงกับฟรอนตาเล่จริงๆคนดูจะกี่แสนเลยครับก็รอติดตามแน่นอนครับฟุตบอลเจลีกฤดูกาลนี้ถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ตเหมือนเดิมและก็ลุ้นกันนะครับว่าพี่เจชนาธิปจะพร้อมลงสนามเกมแรกในศึกฟุตบอลฟูจิซีล็อกซุปเปอร์คัพแชมป์ชนแชมป์แชมป์เจลีกเจอแชมป์เอ็มเพลเลอร์ฟรอนตาเล่เจออุระวะเรดไดมอนด์วันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ ถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ตก็มาลุ้นกันว่าพี่เจชนาธิปจะพร้อมหรือเปล่าแต่ตอนนี้วันที่ 26 ใช่ไหมยังมีเวลาอีกพอสมควรให้พี่เจชนาธิปได้ปรับตัวเข้ากับทีมและฟรอนตาเล่เขาเพิ่ง pre-season ได้ 3-4 วันเองเพราะฉะนั้นผมว่าพี่เจชนาธิปก็ทันกับเกมแรก ในฟูจิซีร็อกซูเปอร์คัพนะครับก็รอติดตามแต่ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับโหนักฟุตบอลไทยเห็นพี่เจชนาธิปซ้อมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสุดๆนะครับก็ติดตามกันโอ้โหมันเป็น challenge ใหม่ของพี่เจชนาธิปจริงๆครับผมดูไปก็รู้สึกมีความสุขไปทั้งที่ผมก็เคยไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมาแล้วนะคือไปอยู่ซัปโปโรก็อีกอารมณ์แต่พอมาดูฟรอนตาเล่ซ้อมแล้วพี่เจไปอยู่เนี่ยมันก็อีกแบบเพราะฟรอนตาเล่เป็นทีมแชมป์เลยเป็นทีมที่สุดของฟุตบอลเจลีกในยุคนี้นะครับและมีนักเตะไทยไปเล่นก็เป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆนะครับเรื่องของการปรับตัวพี่เจไม่เป็นปัญหาแน่นอนนะครับผมว่าเขาเป็นคน friendly และนักเตะฟรอนตาเล่เขาก็พร้อมเปิดรับอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะผมว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากกันก็ติดตามนะครับแล้วก็การฝึกซ้อมของฟรอนตาเล่วันนี้ตัวหลักยังมาไม่ครบขาดนักเตะที่ติดทีมชาติญี่ปุ่นก็คือมิกิยามาเนะกับโชโกะทานิกุจินะครับแต่ก็คนละตำแหน่งกับพี่เจแล้วเพราะว่า2คนนี้เล่นตำแหน่งกองหลังกับแบ็คขวานะครับก็หวังว่าพี่เจชนาธิปจะปรับตัวได้ไวแล้วก็มีโอกาสลงสนามในเกมฟูจิซีร็อกซูเปอร์คัพ 12 กุมภาพันธ์ก่อนที่จะลงเล่นเจลีกนัดแรกเนี่ย 18 กุมภาพันธ์เกม Friday Night โดยจะพบกับ FC โตเกียวถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ตและผมได้รับหน้าที่บรรยายเหมือนเดิมฝากติดตามด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพี่เจชนาธิปที่ผมนำมาฝากกันและผมนั่งดูและเก็บรายละเอียดมาสรุปกันแบบสั้นๆหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มนะครับอ่ะคลิปนี้ไปก่อนฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ